สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็มาพ้อมาพบกับรายการอีสานพาเลาะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าววีสิพาพี่น้องมาเลาะ มาเที่ยวมาเลาะวัดแสนเมืองมาหลวง วัดสวยประจำเมืองล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ มื้อนี้รายการอีสานพาเลาะมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ต้องมาเยือนวัดสวยอย่างแน่นอนเลยครับ เพราะในอำเภอเมืองมีวัดสวยนับบ่ถ้วน อย่างเช่น วัดแสนเมืองมาหลวง หรือชาวบ้านที่เอิ้นว่าวัดหัวกวาง เป็นหนึ่งในวัดที่เก่าแก่ และมีความสำคัญของล้านนาเป็นอย่างมากเลยครับ ถ้าไผเป็นสายบุญยิ่งบ่ควรพลาดเลยครับ วัดแสนเมืองมาหลวง จากหลักฐานน่าสิสร้างขึ้นในรัชสมัยพระเจ้าแสนเมืองมา และต่อมาในปี พ.ศ. 2063 พระเมืองแจ้วกษัตริย์เชียงใหม่ ทรงโปรดให้บูรณะพระเจดีย์ บูรณะพระเจดีย์ของวัดขึ้นมาใหม่ โดยให้มีขนาดใหญ่กว่าเก่านั่นเองครับ และได้โปรดให้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในพระมหาเจดีย์นั่นเองครับ